สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเยอะแยะจ้า Channel กันอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เยอะแยะจ้า Channel จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว หมู่บ้านทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะคะ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ มาอัปเดตกันนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านแห่งนี้ทำเครื่องประดับเครื่องปั้นดินเผา สวยงามเพียงใดนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูร้านค้าที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งราคาส่งนะคะ เครื่องปั้นดินเผาแห่งใหญ่ของประเทศเลยนะคะ ในราคาถูกย่อมเยานะคะ ใครอยากได้สินค้าผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาไปตกแต่งสวนของท่าน หรือว่าในไปประดับนำไปประดับสถานที่ต่างๆนะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาตะลุยไปดูร้านค้าเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่นี่มีเยอะมาก หลายหลากหลายร้านนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเที่ยวหมู่บ้านด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เยอะแยะจ้า Channel ทำคลิปดีๆต่อไป สวัสดีค่ะ